สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้มาดามก็พามาเฮ็ดงานนำเนาะนะเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็เป็นที่ทำงานของมาดามจ้า หลายๆคนก็ มีความสงสัย หลากหลายแตกต่างกันไปเนาะจ้ะเนาะ บางคนเพิ่นก็สงสัยว่า เป็นเมียฝรั่งเป็นหยังต้องเฮ็ดงาน แต่กี้แต่ก่อนข้อยก็บ่เคยคิดดอกว่าเป็นเมียฝรั่งสิต้องเฮ็ดงาน แต่งงานกับฝรั่งแล้วต้องมาเฮ็ดงาน เพราะว่า ข้อยอยู่เมืองไทย สามีก็เฮ็ดงานอยู่เมืองไทย เป็นมาดามอยู่เมืองไทยก็บ่เคยได้เฮ็ดงานจ้ะพี่น้อง แต่ว่าย้ายเข้ามาอยู่เดนมาร์ก ปีแรกก็ไปโรงเรียน ปีที่สองก็ไปเรียนใบขับขี่ ปีที่สามเรียนจบ ได้ใบขับขี่แล้ว ทางรัฐบาลเขาก็ยัดเยียดงานให้จ้า คันเฮาบ่เฮ็ดงาน สามีเฮาก็ต้องจ่ายให้เฮา ให้บ่ได้จ่ายให้เฮาดอกจ้ะจ่ายให้รัฐบาล รัฐบาลก็ แบ่งมาให้เฮา สมมุติว่า เขาเก็บจากสามีเฮาห้าหมื่นจั่งซี้ เขาก็สิแบ่งให้เฮาแค่สองหมื่น เจ้าสิให้สามีเจ้าเสียแต่ละเดือน รึว่าเจ้าสิยอมเฮ็ดงาน ให้ข้อยถามเจ้าแหน่ มันเป็นเรื่องที่จำเป็น มันก็ต้องเฮ็ดช่วยเหลือกัน เนาะจ้ะเนาะ สิมาเว้าให้ฟังพอคร่าวๆส่ำนี้ล่ะ ว่าเป็นหยังจั่งสงสัยกันแท้ อยู่ประเทศเดนมาร์ก กฎหมายเพิ่นบ่ให้ผู้ใดมานั่งกินนอนกินดอกจ้า สิได้นั่งกินนอนกินจะพาหนึ่งคนเพิ่นป่วย สอง คนพิการ คนพิการทางจิต คนพิการทางใจจ้ะ ถ้าพิการแขนพิการขา จิตยังดี สมองยังดี เพิ่นก็ยังเฮ็ดงาน เฮ็ดอัน เฮ็ดความดีช่วยสังคมได้จ้า นี่ล่ะ ข้อยสิมาเว้าให้ พี่ให้น้องฟัง แต่กี้ข้อยก็งงคือพวกเจ้านั่นล่ะ ลงทุนเอาฝรั่ง เป็นหยังสิต้องมาเฮ็ดงาน ข้อยก็ถามตัวเองคือกัน พอแต่มาอยู่บ้านเมืองเพิ่น เข้าใจ ศึกษา ก็เลยได้รู้ ว่ากฎหมายเพิ่นเป็นแบบนี้ กฎหมายเพิ่นเป็นจั่งซี้ คนไทยบางคนก็ตามผัวมา อยู่ประเทศนอก บางคนขี้คร้านบ่อยากเฮ็ดงาน ก็ให้ผัวเฮ็ดเรื่อง เดินเรื่องให้ว่าเจ้าของนี่ป่วย พี่น้องแบบนี้ก็มีจ้า มีหลายกรณีเนาะจ้ะเนาะ บางคนเพิ่นก็คุยได้ ว่าผัวเพิ่นบ่ให้ไปเฮ็ดงานจั่งซั้นจั่งซี้ แต่กว่าเพิ่นสิมีมื้อนั้นได้ เพิ่นก็ต้อง ให้ผัวเพิ่นนี่เฮ็ดเรื่อง ยื่นกระดาษว่าเพิ่นนี่ป่วย ปวดนั่นเจ็บนี่เฮ็ดงานบ่ได้ ก็บ่แม่นเรื่องง่ายจ้าพี่น้อง ข้อยเฮ็ดงานเองดีกว่า บ่ต้องแบมือ ขอเงินผัวจ้ะ ได้เองก็ใช้เองจ้ะพี่น้อง อยากส่งให้พ่อแม่ก็ได้ส่งจ้า ข้อยมาอยู่สามปีแรกบ่ได้เฮ็ดงาน ผัวก็บ่มีเงินให้ เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันสูง ค่าบ้าน ค่ารถ ค่าทุกสิ่งทุกอย่างแหละพี่น้อง มันแพง ผัวข้อยบ่มีเงินส่งให้พ่อให้แม่ข้อย ข้อยก็ฆ่าข้อยก็แกล้งผัวข้อย ข้อยบ่เข้าใจ ข้อยก็บ่เข้าใจคือพวกเจ้านั่นล่ะ บ่อยู่ไปอยู่มาข้อยเลยเข้าใจ แต่ว่าทางผัวข้อย ทางพ่อปู่แม่ย่าเพิ่นก็บ่อยากให้ข้อยเฮ็ดงานดอก แต่ว่ามันเป็นกฎหมายของเพิ่น เป็นกฎ เป็นระเบียบของเพิ่น ว่าหมู่เฮาทุกคนต้องเฮ็ดงาน คันบ่เฮ็ดงานกับพี่น้อง ออกสังคมบ่ได้ เขาตราหน้า อีขี้คร้าน มานอนกินภาษีกู มันสิเป็นแบบนี้จ้ะ คันแม่นเฮาอั่นมีงานเฮ็ด บ่ว่าแต่งานอิหยังก็แล้วแต่ งานโรงงาน งานทำความสะอาด งานเลี้ยงผู้เฒ่า งานเลี้ยงเด็กน้อย งานทุกสิ่งทุกอย่าง มีหน้ามีตาเบิดจ้ะ บางคนเพิ่นก็ว่าเฮ็ดความสะอาด เป็นงานที่ต่ำต้อย แต่ว่าอยู่ประเทศเดนมาร์กบ่ต่ำต้อยเด้อจ้ะเด้อ เป็นงานมีเกียรติ อันดับหนึ่งคือกันจ้า เพราะอิหยัง เพราะว่าเราก็เสียภาษี เท่าเทียมกับพวกโรงงาน พวกออฟฟิศ คือกันจ้า งานทุกงานเท่าเทียมกันเบิด เพราะว่าเราจ่ายภาษีคือกัน อันนี้คือความเท่าเทียมของประเทศเดนมาร์กจ้า หวังว่าคลิป คลิปนี้ หลายๆคนสิเข้าใจเนาะจ้ะเนาะ ว่าเป็นเมียฝรั่งเป็นหยังต้องเฮ็ดงาน คันบ่เฮ็ดงานเขาก็เก็บกับผัวนี่แพงคักจ้ะพี่น้อง บ่มีเมียตัวใดรับได้ดอกจ้า มาอยู่กับเขาก็ฮักเขา มาอยู่กับเขาก็ลิโตนเขา และอีกอย่างหนึ่งที่เขาเก็บเอากับผัวเฮาน่ะเขาบ่ได้เก็บให้พ่อให้แม่เฮาจ้า เขาเก็บไปเลี้ยงพวกอันอพยพจั่งซี้หั้นนะ เพราะว่าประเทศเดนมาร์กก็เป็นอันอีกประเทศหนึ่งที่รับพวกอพยพเข้ามาต้องดูแลต้อง take care เขา เพิ่นก็เก็บเอาเงินจากเฮานี่ล่ะไปเลี้ยงพวกเขา เพราะฉะนั้นเฮาทุกคนเป็นเมียฝรั่งต้องเฮ็ดงานจ้า นี่ล่ะมันเป็นจั่งซี้ล่ะ เจ้าสิยอมให้เขามาเก็บกับผัวเจ้าไปเลี้ยง อันพวกอพยพ หรือว่าเจ้าสิยอมเฮ็ดงาน แล้วผัวเจ้าบ่ต้องจ่าย ให้ผัวเจ้าแค่จ่ายแค่ภาษี เจ้าเฮ็ดงานเจ้าก็จ่ายแค่ภาษีส่ำนี้ นี่ล่ะจ้า ว่าเป็นหยังเมียฝรั่งต้องเฮ็ดงาน คันบ่เฮ็ดงานทางรัฐบาลเขาก็มาเก็บกับผัวเฮานี่ล่ะ เข้าใจเนาะจ้ะเนาะ เครื่องมันดังข้อยต้องปิดเครื่อง ข้อยต้องไอ้ข้อยต้องข้อยต้องข้อยต้องปิด เพราะว่าเครื่องมันเสียงดังนะจ๊ะพี่น้อง มาเว้าแล้วกัน เสียงมันฟังบ่ชัด เสียงมันบ่ได้ยินเลยจ้ะ นี่ล่ะข้อยเลยอันปิดเสียงแล้วมานั่งเว้าเอาเนาะจ้ะเนาะ หวังว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับหลายหลายคนที่สงสัยเนาะจ้ะเนาะ บ่ว่าแต่เจ้าบ่ว่าแต่ข่อยข่อยก็สงสัยคือกันล่ะ ลงทุนแต่งงานกับฝรั่งเป็นหยังสิต้องมาเฮ็ดงาน อันแบบนี้เนาะเนาะจ้ะเนาะก็บ่เคยคิดบ่เคยฝันคือกันล่ะพี่น้องบัดนี้ก็เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้วบาดนี้ มันเป็นจั่งซี้ล่ะ โอเคเนาะ คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้จ้า ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะจ้า หิมะข้างนอกก็ตกแล้วอีกคือเก่าจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ก็นั่งอันย่างลุยหิมะกลับบ้านเด้อมื้อนี้ รองเท้าดีๆก็บ่ได้เอามา ไปก่อนจ้า